ความสว่างนั้นมีอยู่สองอย่าง ความสว่างของพระเจ้านั้นนะครับ มีทั้งความสว่างทำให้เรามองเห็นสองความสว่างนั้นมีพลังด้วย มีพลังไหมครับแสงสว่างมันเป็นคลื่นแม่เหล็กนะครับมันมีพลังอยู่ เราจึงเห็นระบบโซลาร์เซลล์ทำไมสามารถที่จะเอาพลังจากแสงอาทิตย์แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานนะครับมาใช้ได้ ในคริสตจักรเรานั้นเราใช้พลังแสงอาทิตย์เยอะขึ้นนะครับ ท่านก็จะเห็นนะครับไม่ใช่แค่ให้ความสว่างเท่านั้นแต่เราก็ใช้ปั๊มน้ำได้ด้วยนะครับ จากแสง ที่เรามองไม่เห็นนะครับมันเปลี่ยนมันมีพลังอยู่ข้างในมันสามารถขับปั๊มน้ำสูบน้ำลดต้นไม้ได้ ดังนั้นเมื่อเราทั้งหลายเป็นความสว่างของพระเจ้าท่านไม่เพียงแต่มีความสว่างนำทางชีวิตของคนให้เขารู้จักพระเจ้าเท่านั้นเรายังมีอะไรครับมีพลังมีฤทธิเดชของพระเจ้าด้วย เอเมนไหมครับ ดังนั้นชีวิตของคริสเตียนนั้นไม่เพียงแต่ที่ท่านนำคนมาถึงพระเจ้าเท่านั้นท่านมีพลังที่จะปลดปล่อยเขานะครับออกจากความบาปออกจากผีออกจากความเจ็บป่วยออกจากอำนาจ ที่พันธนาการเขาด้วย นี่คือความสว่าง คริสเตียนไม่ใช่แค่สว่างเห็นทางแต่ท่านช่วยคนเหล่านั้นท่านมีพลัง ให้เราพูดด้วยกันพลัง ท่านช่วยคนได้การที่เราไม่มีพลังนั้นเพราะหมายความอะไรครับความท่านเอาถังมาครอบ ตะเกียงความสว่างในชีวิตของท่าน พระเยซูคริสต์พูดก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเกลือนั้นก็หมดรสเค็มได้ ตะเกียงก็สามารถอะไรครับเอาถังมาครอบได้การที่เราไม่มีพลังไม่มีความสว่างนำชีวิตของคนนั่นหมายความว่ามันมีถังนะครับครอบชีวิตท่านอยู่ เขาจึงไม่เห็นความสว่างเขาจึงไม่สัมผัสพลังของพระเจ้าในชีวิตของท่านได้ พระองค์เตือนนะครับ ในสมัยโบราณเวลาเขาใช้ตะเกียงเขาไม่มีสวิตช์ไฟเหมือนเราถูกไหม เรามีสวิตช์ไฟเปิดปิดง่ายนะครับ เวลาจะเปิดก็กดสวิตช์ไฟก็ออกเวลาจะปิดก็ปิดสวิตช์ไฟมันก็ดับ แต่คนสมัยนั้นเขาใช้ตะเกียงน้ำมัน และมีไส้ตะเกียงอยู่ ตะเกียงน้ำมันนั้นเป็นตะเกียงเล็กๆนะครับเราในสมัยก่อนโบราณสี่สิบปีห้าสิบปีท่านอาจจะเคยใช้ตะเกียงน้ำมัน ตะเกียงน้ำมันนั้นเป็นไงครับใหญ่หรือเล็ก มันอันเล็กนะครับอันเล็กหมายความว่าท่านถือเดินไปที่ไหนก็ได้ เพื่อให้ความสว่างตามที่ท่านเดินไปท่านจะเดินไปในถนนไหนท่านก็ถือไปเดินไปห้องไหนในบ้านท่านก็ถือไปอันนี้คือการใช้ตะเกียงนะครับตะเกียงเล็กๆให้ความสว่างท่านถือไปที่ไหนก็ได้ดังนั้นพระเยซูคริสต์กำลังบอกว่าชีวิตของคริสเตียนนั้นเป็นเหมือนตะเกียงให้ความสว่างชีวิตท่านนั่นแหละคือตะเกียงของโลกท่านเดินทางไปที่ไหนก็ตามท่านจะส่องสว่างในโลกนี้ให้เขารู้จักพระเยซูคริสต์ให้เขาได้รับการปลดปล่อยออกมาจากความบาปความตายและผีวิญญาณชั่ว แต่ที่เราไม่สามารถเป็นความสว่างได้ทุกที่ที่เราไปไม่ว่าท่านไปโรงเรียนท่านไปในตลาดท่านไปทำงานในออฟฟิศหรือว่าท่านอยู่ในครอบครัวท่านไปที่ไหนก็ตามท่านเป็นตะเกียงที่นำความสว่างแต่เราไม่สามารถนำคนได้เพราะอะไรครับมันมี ถังครอบอยู่ วันนี้เราจะเอาถังครอบออกเอเมนไหมครับ ท่านคิดว่าท่านถูกครอบมานานหรือยัง นานแล้วนะเพราะ เพราะว่าเราไม่สามารถส่องสว่างได้ ถังครอบมานานแล้วนะ เรารู้สึกชิมตัวเรา เกลือมันก็มันจืดหมดแล้วนะครับมันไม่มีความเค็มของชีวิตของพระเยซูคริสต์ ความสว่างมันก็ถูกครอบ บอกนะครับ เมื่อเราถูกตะเกียงในสมัยนั้นเวลาเขาจะดับไฟเขาทำไงเขาก็เอาถังครอบ ที่พระเยซูคริสต์พูดนะครับเวลาวิธีดับไฟเขาไม่ได้ใช้เป่าเขาใช้ถังเล็กๆนะครับครอบตะเกียงของเขาเมื่อครอบปุ๊บ มันไม่มีอากาศสักพักหนึ่งไฟมันก็ดับนี่คือการดับตะเกียง ดังนั้นพระเยซูคริสต์บอกนะครับ ถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตของเรา ตามคำเทศนาคำสอนบนภูเขาของพระเจ้าในที่สุด ท่านจะเอาถังครอบ ไฟของท่านก็จะค่อยๆดับลงดับลงดับลง การดำเนินชีวิตตามคำเทศนาบนภูเขาที่พระองค์สอนนั้นมันยากก็จริงนะครับแต่มันเป็นการเลยครับที่ท่านรักษาความเค็มของท่านและเป็นการที่ท่านรักษาความสว่างของท่าน ถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่พระองค์สอนแต่เราดำเนินชีวิตตามความคิดตามกระแสนิยมตามโลกนิยมวัตถุนิยม พระพรนิยมอย่างเดียวนะครับในที่สุดนะครับชีวิตท่านจะความเค็มท่านจะหมดไปและความสว่างท่านก็จะลิบหลี่จนดับไป